สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลารู้ทันการเมืองไทยแล้วโอ้ยวันนี้การเมืองไทยไล่ยังไงก็ไม่ทันนะครับมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากน้ำก็ท่วมโอ้โหแก้น้ำท่วมก็ไม่ได้ตั้งแต่น้ำมาจนน้ำไปแล้วก็แก้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเรื่องอะไรกันดีเอ้าเรื่องรูปหลุดอีกเอาไปกันใหญ่ไม่รู้ใครเป็นใครเลยแก้รัฐธรรมนูญเอ้าฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ยื่นหรือไม่ยื่นก็ยังไม่รู้โอ้มั่วมากมั่วมากมันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี่มันคือการปรุงแต่งขึ้นมาหรือเปล่า นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไมรูปมันมาหลุดตอนนี้วะมันหลุดตอนกำลังที่ว่าจะฟื้นฟูแจกเงินผู้ที่เดือดร้อนเอาแจกไม่ได้แจกได้เฉพาะ พื้นที่ที่มีประกาศภาวะฉุกเฉินเท่านั้นเอาไม่มีภาวะฉุกเฉินตายฟรีไว้ไม่ได้2 ล้านเอาอะไรกันวะบางคนละที่กันไม่ได้ตายที่หาดใหญ่เพราะนั้นต่อไปจะตายที่หาดใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นเองเจ็บที่ไหนก็ลากแม่งมาหาดใหญ่ตายตัวนั้นก็ได้2 ล้านอย่างนั้นเชียวหรือ มันก็ล่อกันให้มั่วหมดเลยแล้วรัฐบาลบอกเอ้ยไม่ต้องเอาสำมะโนครัวเอา ส่วนท้องถิ่น ส่วนท้องถิ่นมา เรียบร้อยเลยนายกเทศบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่เอาสตงมาตรวจกูก็ตายอะไรกันนี่อะไรกันนี่มันสับสนอลหม่านจนไม่รู้ว่าอะไร เป็นอะไรเลยและทำไม ชาวบ้านเนี่ย ถึงได้ เชื่อน้อยมาก จำนวนคนตายที่ทางรัฐบาลชี้แจงว่า140 160อะไรคนไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อรัฐบาลก็ออกมาแถลงอีกว่าเอ้ยมาเท่านี้จริงๆไอ้ที่ว่า200 500 1,000นะมันไม่จริงเขาก็ถามว่าเอาแล้วเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปทำไมเยอะแยะเอาถุงใส่ศพไปทำไมล่ะตึ้งโอ้โห 1,500-600 อ่ะก็บอกเอาไปบางศพใส่2 ถุง3 ถุงดีเหมือนกันเว้ยดีเหมือนกันเว้ยดีเหมือนกันเว้ยว่ามันเอาอันยังไงวะเนี่ยโอ้ยแล้วเขาบอกว่า15 วัน หาดใหญ่จะต้องกลับมาเป็นปกติ วันนี้เนี่ยมันปาเข้าไป วันที่8แล้ววันที่8แล้วนะครับ โอ้ยไม่ดิวันนี้ปาเข้าไป วันที่9แล้วโอ้โห ก็จะบอกว่า7 วันต้องอยู่ได้14 วันต้องเหลืออีก5 วันเท่านั้นเองแล้วหาดใหญ่จะกลับมาสะอาดแล้วอยู่ได้เหมือนเดิมได้ยังไง เป็นไปได้ไหมก็ต้องรุ้นดูแต่ว่ามีแต่ขยะเยอะยังไม่มีปรากฏการณ์อะไรที่เอามาแล้วก็ ทำออกมาให้มันเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นว่ามันเป็นรูปธรรมยังไง คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อน้ำท่วมก็มาไม่รู้กี่คณะธรรมนัสก็หนึ่งคณะไอ้ปริศนานามสกุลก็อีกหนึ่งคณะผบ.สุดก็อีกหนึ่งคณะพอออกพรกฉุกเฉินสาธารณภัยอีกหนึ่งคณะแต่ว่าเป็นคนคนเดียวกันเป็นผบ.สุดเอ๊ะแล้วนายกเป็นคนออกพรกแล้วทำไมไม่ทำอะไรเลย ทำไมตัวเองไม่กล้าลงมาไม่กล้าทำอะไรยังไง นี่นะครับมันแปลกใจมากเลยว่าน้ำท่วมคราวนี้ มันยังไงกันบ้างแล้วชดเชยเนี่ย 9,000 บาทมันไม่พอนะขนาดมันไม่พอเนี่ยยังไม่ได้อีกเลยยังได้ล่าช้าอีกแล้วมันจะนั่นยังไงล่ะครับโอ้โห โอ้ยดูแล้วมันน่าอนาจใจนะครับว่ามันจะยังไงกันแล้วมันจะออกไปยังไง จริงๆแล้วพอออกพรก ฉุกเฉินเกี่ยวกับเกิดภัยพิบัติเนี่ยทุกอย่างมันต้องยกเลิกหมดแล้วมันต้องลงมาอยู่ที่คณะฉุกเฉินอย่างเดียวนะครับแต่นี่มันก็ไม่มาก็เลยไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไง แล้วนายกก็ลงไปดูน้ำท่วมตลอดคนเขาก็ว่าท่านบริหารงานไม่เป็นท่านก็โกรธดังนั้นอย่างนี้เขาก็ว่ามันบริหารยังไงกันเป็นอย่างนี้ เอาแล้วส่วน คณะรัฐมนตรีที่ท่านเอามาส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากต่างตอบแทนเอาก็ฟังได้ ว่าต่างตอบแทนต้องให้แต่มันทำงานกันไม่เป็นเลยนี่ครับไม่รู้ว่า อะไรอะไรเป็นยังไงเลยนี่ไม่รู้อะไรกันเลย ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ อ่ะก็ตามไปดูว่ามันจะตายกันกี่คนวันนี้เราจะคุยกับท่านสสนิพิฏฐ์ใช่ไหมครับเนี่ย ติดต่อได้ยังนะฮะ
กำลังครับ
จะติดต่อได้แล้วเดี๋ยวค่อยไหนกันนะอ้าวมาดูเรื่องรูปต่อไป เรื่องรูปนี่โอ้โห รูปเดียวรูปงูใบเดียว ตายระนาว ตายระนาว นายกบอกว่ารัฐมนตรีคนนอกเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากเลย3 คน 3 คนนี้มาจากคนนอกนะครับมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งแล้วก็รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลังช่วยคลังก็โดนไปก่อนเลยนะครับช่วยคลังก็โดนไปก่อนใครเขาเพื่อนเลยออกไป นึกว่าแย่แล้วเกี่ยวกับทุนเทาทุนอะไรเนี่ยเอาละครับรูปออกมารัฐมนตรีคลังเองเลยโอ้โหมีรูปอยู่เลย2นะครับแก้ตัวไปก็แก้ไปเรื่อยๆยิ่งแก้ยิ่งมัดยิ่งแก้ยิ่งเลอะยิ่งแก้ยิ่งเละ เอาละครับ2ก็ยังไม่ได้มีนายกด้วยเอาละครับนายกบอกก็ไม่สนิทกันนะครับเจอกัน 5-6 ครั้งเท่านั้นเอง 5-6 ครั้งนี่สนิทหรือไม่สนิทก็ไม่รู้นะครับอ้าวฝ่ายอดีตผู้บัญชาการทหารบก พอแดงก็บอกว่าไม่สนิทแต่ท่านไม่สนิทกันเอาเจอกันในงานแต่งงานลูกเอาไม่สนิทกันเชิญไปงานแต่งงานลูกเอ๊ะมันยังไงวะ มันออกมายังไงมันเป็นยังไงกันเนี่ยก็ยังงงกันอยู่เลยว่าวันนี้รูปออกมาเป็นอย่างนี้ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ทั้งนั้นนายทุนพลังงานใหญ่โอ้โหก็อยู่ด้วยนะครับสวทรงเอก็อยู่ด้วยนะครับเอาเข้าไปเลยครับ แต่คนอื่นผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ประธานปปงก็อยู่ด้วยเอาดิครับเอาไปกันใหญ่เลยนะเขาว่าประธานปปงอยู่ผมไม่รู้จักแล้วคนไหนก็ไม่รู้ เขาบอกอยู่ด้วยแล้วก็ ใครอีกอะเยอะแยะเลยแต่คนที่น่าห่วงคือท่านรัฐมนตรีคลังเอกนิตินะครับโอ้โห ท่านรัฐมนตรีช่วยก็ไปแล้ว ท่านก็โดนข้อหาเดียวกันอีกอะแต่ท่านบอกว่าท่านมาบรรยายแล้วลงไปถ่ายรูปเจอกันไม่กี่ครั้งไอ้เจอกันไม่กี่ครั้งเนี่ยมันใช่หรือเปล่าสนิทหรือเปล่าหรือไม่สนิทหรืออะไรอย่างไรงานนี้ก็ต้องไปนั่นเอาเองคนที่อารมณ์เสียมากที่สุดน่าจะเป็นท่านนายกหนูเนี่ยนะครับ นายกหนูเนี่ยโดนตั้งคำถามเข้าไปก็โกรธอย่างนั้นสุดอุตลุดหมดไม่รู้ว่า อะไรจะเป็นอะไรยังไงเลยโอ้โหท่านก็โมโหน่าดูเลยอย่างนั้นอย่างนี้ใครมาถามอะไรก็ลุกดาวเขาอีก อุ้ยระดับนี้ผม ไม่คุยด้วยนะมันต่ำไปอะไรไปก็ออกทะเลแล้วครับงานนี้ออกทะเลแล้วนะครับ ออกทะเลแล้วแต่ละคนก็แก้ตัวไปคนละทิศละทางยิ่งแก้ยิ่งเละยิ่งแก้ยิ่งมั่วยิ่งแก้ทำให้เขาดูเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันมีคำสุภาษิตคำหนึ่งนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ฉลาด เท่ากับโง่ปากก็ได้อะแต่ถ้าเราไม่พูดคนเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเราโง่หรือเราไม่โง่ แต่ถ้าเราพูดปั้งเขารู้เลยว่าไอ้โง่เลย แล้วนี่ยิ่งโอ้โหแก้ตัวกันยิ่งไปกันอุตลุดหมดเลย แต่ที่น่า สงสัยอย่างยิ่งก็คือ รูปนี้ออกมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคุยกับท่านนิพิฏฐ์ดีกว่าสองเรื่องเลยจะคุยกับท่านนิพิฏฐ์เรื่องแรกก็คือเรื่องรูปเรื่องที่สองก็เรื่องน้ำท่วมสวัสดีครับท่านสสนิพิฏฐ์ครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับสวัสดีครับผม
คำถามแรกนะครับอยากจะถามท่านเรื่องเกี่ยวกับรูปหนึ่งรูปเขาบอกตายหมู่เลยท่านเห็นเป็นยังไงครับหนึ่งรูปออกมาโอ้
อ๋อ
ครับ
<laughs> ผมคิดว่าไม่ใช่รูปเดียวท่านหลังจากนี้จะมีทยอยออกมาอีกครับ
ครับ ครับ
อันนี้คงส่งมา เป็นใบเบิกทางหรือชิมลางเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคนก็มีข้อมูลอยู่เนี่ยเขาไม่ปล่อยข้อมูลหมดในครั้งเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้พอรูปชุดแรกออกมาเนี่ย มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าท่าน นายกรัฐมนตรีหรือคนที่ปรากฏในรูปนั้นนะครับ มีความสัมพันธ์กับหรือรู้จักกับเบนสมิธอันนี้แน่นอนแล้วปฏิเสธไม่ได้
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามต่ออยากให้สื่อถามท่านนายกต่อก็คือ ท่านนายกท่านบอกว่า ท่าน พบกับเบนสมิธนี่ ประมาณ 4-5 ครั้ง
ครับ
นะครับทีนี้
ครับ
ไอ้ครั้งที่2 3 4 5เนี่ย นะครับท่านพบเมื่อไหร่ คือท่านนายกเนี่ยท่านปฏิเสธว่ารูปนี้มันเกือบ10 ปีแล้วหรือ10 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าท่านบอกว่าท่านเจอกัน 4-5 ครั้ง อันนี้ครั้งหลังนะสุดท้ายจริงๆท่านเจอเมื่อไหร่มันอาจจะมีรูปที่ใหม่กว่านั้นผมคิดว่าเพราะฉะนั้น ในล็อตที่2ล็อตที่3มันต้องมีรูปออกมาอีกครับครับ
ครับน่าสนใจเลยครับ
ครับ
น่าสนใจครับ แล้วอยากผมถามเองนะครับถามท่านนิพิฏฐ์ว่าเจอกัน 4-5 ครั้งเนี่ย มันสนิทหรือไม่สนิทครับ
โอ้ <laughs> คนเจอกัน4-5 ครั้งเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ ครับ
ก็บอกว่าการที่นักการเมืองไปเจออะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่มีเหตุบังเอิญเลยแต่มันมีการวางแผนกันเป็นระดับนั้น
โอ
มีความตั้งใจทั้งนั้นมันไม่มีหรอกครับคนนักการเมืองระดับนี้นะครับและไปเจอคนระดับนั้น
้
แล้วบอกว่าเป็นเหตุบังเอิญเนี่ย ประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็บอกว่า มันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันต้องมีการจัดการกันมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้4-5
อืม
ครั้งที่ท่านถามผมเนี่ยนะครับว่า ท่านนายกหรือใครก็ตามนะครับไปเจอกับเบนสมิธมา4-5 ครั้งเนี่ย ผมว่า มันก็ต้องมีความรู้จักกัน พอสมควรนะครับแล้วก็
ครับ
ท่านลองดูรูปใช่ไหมที่ออกมาชุดแรกเนี่ยนั่งกินไวน์กัน
ครับ ฮะอยู่ ครับใช่ครับ
กินไวน์กันในกลุ่มใหญ่นะไม่ได้กินกัน2 ต่อ 2นะ
ใช่ครับใช่ครับเยอะเลยครับ
เพราะฉะนั้นมัน ถ้าภาษา บ้านๆก็เรียกว่ามันกินกันเป็นก๊วนนะครับ
กวนเดียวกันเขาพูดอย่างนี้นะครับเขาเอาคำพูดท่านนะครับกวนเดียวกัน ผมถามพี่ประเด็จพญาไม้พี่ประเด็จบอกโธ่ไอ้บันเขากวนเดียวกันออกทีวีเลยครับถามเอามาออกที่ช่อง13เนี่ยครับ
ใช่ โอ
ท่านบอกเล้ย
นั่นเนี่ยผมเห็นตรงกับท่านเลยว่ามันเป็นก๊วนครับ
อ่า อ่า อ่า
คือเราจะไปนัดกินไวน์ชนแก้วไวน์กับใครเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักกันเนี่ย
อืม
มันกินกันไม่ได้หรอกครับท่านบรรณวิทย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับ
ครับ ทีนี้
ครับ
มาถึงน้องแดงของผมเนี่ยน้องแดงของผมก็หน้ามืดเลยบอกไม่สนิทกันเจอกันไม่สนิทกันเจอกันในแต่งงานลูกสาวขออนุญาตถามท่านนิพิฏฐ์ว่าเชิญไปงานแต่งงานลูกเนี่ยมันสนิทหรือมันไม่สนิทครับ
ผมว่าท่าน ท่านพลาดอ่ะท่านพลาดนะครับโดย
ครับ อ่า
ท่านอาจจะอะไรนะอาจจะพูดเร็วเกินไป
อ่า
นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านนะครับว่าไอ้รูปนี้มันไม่ได้ออกมาแค่นี้หรอกแต่มันทยอยออกมาอีก
อืม
ท่านอดีตผบ.ทบ.ท่านอภิรัชต์ท่านก็บอกว่าไปเจอกันในหลักสูตรอะไรบางอย่างแล้วไม่สนิทกันเห็นไหมครับ
ครับฮะ
ผมไม่สนิทกันแล้วก็มีรูปออกมาว่านี่ไงรูปลูกท่านแต่งงานไอ้การไปงานแต่งงานเนี่ยไม่เชิญนี่ไปไม่ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ให้เชิญไปไม่ได้เพราะเขาก็ล็อกคนแล้วว่างานเนี้ยนะครับมีเชิญแขกมากี่คนใครนั่งโต๊ะไหนยังไงก็ไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นคนที่ถูกเชิญมาเนี่ย
ครับ
สนิทกันทั้งนั้นเลยครับครับครับ
ครับ และในรูปถ่ายน้องแดงเขาบอกว่าเกาะไหล่เบนซะด้วยครับโอ้โห
ใช่ใช่รูปใช่ไหมรูปแรกๆก็
เออ ครับ ครับ
ออนไลน์กันเลยครับผมครับ
เกาะไหล่ แม่มันยิ่งแก้ยิ่งลึกนะครับทีนี้ผมเป็นห่วง รัฐมนตรีคนนอก3 คนเนี่ยที่บอกว่าภาพพจน์สุดยอดเลยเอามานี่อุ้ยสุดยอด3 คนนะครับส่วนพลังงานนะไม่ใช่พลังงานนะเขาบอกมีผู้ใหญ่ฝากมาหรืออะไรสักอย่างตามข่าวนะครับก็ตัดออกไป3 คนก็มีแม่รัฐมนตรีพาณิชย์คนหนึ่งแล้วก็พ่อคลังพ่อช่วยคลังช่วยคลังเจองานเดียวกันเลยไปแล้วงานนี้ตัวลูกพี่รัฐมนตรีคลังเจอเองเลยครับโอ้โห
ครับ
มีรูปอยู่งี้ท่านนิพิฏฐ์ว่ามันจะรอดไหมครับเนี่ย
ครับ คือเวลาประชาชนก็ชื่นชมนะครับ
ครับ
นักการเมืองหรือรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกเนี่ย อันนี้เราก็เข้าใจได้นะท่านนะเข้าใจได้เพราะว่าคนนอกที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือเข้ามาเป็นนักการเมืองเลยเนี่ยเขาไม่ได้ผ่านการตรวจสอบ
ครับ ครับ
นะครับอย่างพวกอธิบดีพวกรัฐมนตรี มาเป็น นักการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคนก็จะบอกว่า คนนี้ดีนะมีความรู้ความสามารถนะมือสะอาดนะเพราะเขายังไม่ผ่านการตรวจสอบจากการเมืองด้วยกันหรือจากประชาชน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าพอทิ้งระยะไปเห็นไหมครับเดือนเดียวเนี่ยโผล่แล้วโผล่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับและการไป แหมไอการไปแจกนามบัตรอันนี้เราก็ สงสัยนะผมสงสัยอาจจะไม่จริงอย่างที่ผมสงสัยก็ได้คือ
ครับ
การไปแจกนามบัตรเนี่ย คนจะไม่สนิทกันมันก็ไม่กล้าแจกนามบัตรกันนะต้องรู้จักการแจกนามบัตรและหลังจากแจกนามบัตรแล้วนี่
อืมอืมอืม
มีการโทรคุยกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
อืม
นะครับเพียงแต่ว่ามัน
อืม
อนุมานนะว่าทั้งหมดเนี่ยท่านครับ
ครับ
มันเป็นคนในกลุ่มเดียวกัน
เออ
เป็นคนในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยตั้งแต่คุณอนุทินตั้งแต่สวนะครับตั้งแต่
อืม
ท่านรัฐมนตรีตั้งแต่อะไรพวกนี้คนกลุ่มเดียวกันทั้งนั้นที่รู้จักมาคุ้นกับคนกลุ่มนี้อ้าวถ้างั้นผมจะตั้งคำถามต่อท่านบรรณวิทย์ผมจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมคนอย่างผมไม่รู้จักเบนสมิธอ่ะ
ครับ เออเออ
ทำไมท่าน บรรณวิทย์เองก็ ไม่รู้จักอ่ะทำไมอ่ะ
เออผมเนี่ยน่าจะรู้จักนะครับเพราะผมเดินถนนสายแบบว่า เดินถนนสายจับโป้อยู่เนี่ยมันรู้จักทั้งนั้นผมไม่เคยรู้จักแม่งเลยว่า
นั่นดิ
มันคือใครวะ
นั่นดิทำไมคนอย่างเราไม่รู้จักอ่ะทำไมคนกลุ่มนั้นก็รู้จักอ่ะ
เออ เออ
ครับ
เออเออ
ครับ
เออจริงพอถ้าถามว่าอย่างนี้ทำไมถามผมผมไม่รู้จักถ้าเบื่อถามไอ้พวกนักเลงที่ชื่อดังๆในเมืองไทยเนี่ยเออรู้จักนะเออ่
ใช
เออปอประตูน้ำเนี่ยรู้จัก
ท่าน ผม ใช
รู้จัก
่
ฮะ
ผมก็เป็นนักการเมืองมานานนะท่านนะเกือบ 30 ปีอ่ะเอ้ยทำไมผมไม่รู้จักหรือเขาไม่อยากรู้จักเรามั้ง
เออ ครับ ครับ เออ
<laughs> ครับผมครับ
ทีนี้ ผมว่าท่านเอกนิติเนี่ยตอนรับราชการอยู่เขาเก่งมากอะไรมากผมกลัวงานนี้ออกทะเลแน่ท่านนิพิฏฐ์รูปนี้รูปเดียวเนี่ยเพื่อนผมมันยังรับไม่ได้เลยผมก็ไม่รู้จักกับท่านนะครับ
อันเนี้ย ครับ
ก็บอกเพื่อนๆบอกเฮ้ยเขาว่าเก่งมากนะเป็นทิบดีแต่อายุ40กว่าพอโดนรูปนี้มันบอกเป็นไงไหนอะไหนอะลูกน้องมันเด้งไปแล้วไหนอะผมก็บอก
อ่า <laughs>
กูก็ยอมแล้วงานนี้โอ้แย่เลยนะครับความน่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
ไม่มีแล้วนะครับท่านนิพิฏฐ์
โอ้คือต่อไปท่านพูดอะไรท่านทำอะไรเนี่ยอย่างผมเห็นด้วยกับท่านว่าความน่าเชื่อถือของท่านจะลดลงไปเยอะเลยครับ
ครับ
มันไม่เหมือนของท่านเข้ามาตอนแรกๆนะความน่าเชื่อถือของท่านเยอะแต่ตอนนี้ผมว่าลดไปเยอะลดไปครึ่งหนึ่งอะครับครับหรือเกินครึ่งมั้งครับครับ
ครับ ผมว่าลดไปก็มันแหมแบบที่ท่านว่าเป็นนักการเมืองอย่างเงี้ย เรื่องอื่นยังพอให้อภัยได้นะครับเรื่องไอ้ทุนเทาทุนดำเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกเขาจับตามองเขาจะหาว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น
ครับ
center ของไอ้สแกมเมอร์อยู่แล้วล่ะท่าน
ครับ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 
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีประเทศไทยแล้วมันจะมีคนเข้าไปเล่นในเขมรไหม
ครับ
จบไหมล่ะครับท่าน มันไปลงที่เขมรได้ไหมล่ะ
พม่าเขา พม่าเขาก็เริ่มเอาจริงใช่ไหมท่านก็ระเบิดตึกระเบิดอะไรกันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ วันนี้ของเราก็บอกว่าอายัดกับยึดเหมือนกันไหมครับถ้าท่านเป็นนักกฎหมายอ่ะ
อ๋อไม่เหมือนกันครับอายัดนี่ก็ห้าม
อ้าว
ก็ห้ามทำนิติกรรมจำหน่ายจ่ายโอน
อ่า
ไว้ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ คือการไปพิสูจน์ว่า เบนสมิธเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์หรืออะไรเนี่ย หรือเราจะไปพิสูจน์ว่าเขาเกี่ยวข้อง ถ้าเราไป กล่าวหาเขาเราต้องพิสูจน์ใช่ไหมว่าเขาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายเพราะการอายัดไว้เนี่ยผมก็ฟังนักกฎหมายหลายคนที่ผมเราก็
ครับ อืม อืม
มันไม่ง่ายนะที่ยึดปั๊บแล้วต้อง ขายทอดตลาดเป็นของแผ่นดินไม่ง่ายหรอกครับ อาจจะยึดไว้
อืม
นะครับพอมันสักระยะหนึ่งถ้าไม่มีหลักฐานจริง ๆ เนี่ย มันต้องปล่อยนะ ทีนี้การมีหลักฐานถึงขั้นว่ายึดแล้วอายัดแล้วแล้วมาขายเนี่ย มันอยู่ที่ฝีมือของใช่ไหมครับ อยู่ที่
ใช่ครับ
ฝีมือของเจ้าหน้าที่นี่อันนี้ในชีวิตผมนะพอเป็น นักกฎหมายท่านครับ
ครับ
เขาทำแบบนี้กันเยอะนะ
อ่า
แบบเนี้ยจะแกล้งยึดจะอายัดไว้ก่อนแล้วก็มาต่อรองกันผมจะปล่อยตรงนั้น ผมจะปล่อยตรงนี้นะมีเยอะนะครับ มีเยอะครับในประเทศนี้ครับครับ
ใช่ครับ ครับ แต่ถ้ายึดเป็นสมบัติของหลวงเลยอย่างนี้โอเคนะครับเพราะขายแม่งเลยทอดตลาด อ่า
ใช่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 อันนี้มันเป็นเพียงขั้นต้นแต่นั้นเองอาจจะปล่อยก็ได้ใช่ไหมฮะ90
อ่า นี่ไม่ ครับนี่ ครับ
วันแล้วปล่อยครับครับ
ใช่ครับ แล้วเราเผลอปั๊บเขาปล่อยไปแล้วแล้วเราจะไปตามที่ไหนล่ะครับ
มันก็เขาก็วันรุ่งขึ้นเขาก็ขายเลยนะครับจำหน่ายจ่ายโอนได้เลย
โอ้นี่ บอกว่ามันก็เล่นเล่นคำแล้วพวกเราก็จะเฝ้ากันไปถึงไหนล่ะครับ
<laughs> ครับ
แต่ที่แน่ๆเขาบอกให้ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับในฐานะที่ท่านเป็นนักกฎหมายนะครับ
ครับ
เขาบอกแล้วทำไมไม่ออก หมายจับเลยล่ะแล้วก็ออกหมายแดงไปทั่วโลกเลยว่าก็จะจับเขาเพราะว่าทุนเทานี่จับได้อยู่แล้วทำไมเราไม่ทำอะครับ
ครับ ครับครับผมว่ามันหนีไม่ออกนะครับที่ต้องออกหมายจับผมคิดว่าคือ อันนี้ต้องเรียนท่านว่ากระแส ของรัฐบาลเนี่ยในขณะนี้มันลดต่ำลงค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็คงคิดว่าอ้าวพอเขาอายัดทรัพย์สินของแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้ไว้
ครับ
มันทำให้ กระแสของเขาดีขึ้นดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นระดับนี้และต่อไปเขาก็ทิ้งระยะไว้นะครับสัก7
ครับ
วัน 10 วันออกหมายจับ มันก็ดึงกระแสของเขาอีกแต่ว่าถ้าเขาอายัดแล้วก็ออกหมายจับเลยเนี่ย มันครั้งเดียวครับมันกระชากกระแสเป็นสองระยะไปได้ผมคิดว่าฝ่ายการเมืองเองถ้าเขาต้องการดึงคะแนนเขาก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับ
ครั้งนี้ทำแบบนี้ครั้งที่สองก็ทำแบบนี้ครับครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ต้องขอถามท่านอีกนะครับว่าเมื่อสภาพเจออย่างนี้แล้ว ท่านนายกหนูยังมาโอ้โห สนุกสนานเล่นลิ้นใหญ่ you know me too little เลยมันเป็นไปได้ยังไงอะท่านทำไม่เต็มที่นะงานนี้ผมบอกเลยท่านนายกทำไม่เต็มที่นะถ้าทำเต็มที่ต้องจับออกหมายแดงยึดแม่งเลยไม่ต้องไปอายัด
ครับครับ ครับใช่ครับใช่ครับครับ
แม่มันเราแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็น่าเป็นห่วงคณะรัฐบาลด้วย แล้ว
ครับผ
ที่ครับ
มก็คิดว่านายกบอกว่าคุณรู้จักผมน้อยไปผม
ใช่ครับ
ก็เชิญคนไทยนะว่าเออนายกคนไทยก็ต้องการรู้จักท่านมากกว่านี้นะ
ใช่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 
<laughs> เราอยากรู้จักท่านมากกว่านี้เพราะนั้นท่านเปลือยตัวเองท่านต้องเปิดเผยตัวเองออกมาให้คนรู้จักท่านมากกว่านี้นะ
อืม อืม อืม
เออครับครับ
และอีกรูปอีกท่านหนึ่งดีครับนายทุนพลังงานเขาบอกไอ้ชิบหายนี่แหละแม่งคือคำตอบแล้วทำไมกูใช้ไฟแพง นี่แหละครับนี่แหละครับยืนอยู่ตรงนั้นเองนะครับท่านนิพิฏฐ์จะว่าไงนะครับเนี่ย
ครับก็นั่นแหละครับที่เราคุยกันคือเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะถ้าภาษาชาวบ้านคือกวนเดียวกันนะครับ
อ๋อ เออ
มันก็ประเทศนี้มัน มีกลุ่มมันมีกวนแบบนี้แหละครับขนาดนี้ครับหันไปทางโน้นก็มีกลุ่มพลังงานหันไปทางนี้ก็มีกลุ่มไอ้มิจฉาชีพหันไปทางนี้ก็มีกลุ่มการเมืองหันไปทางนี้ก็นั่นแหละครับที่เราเห็นนั่นแหละครับครับ
โอ้โหเวรกรรมคนไทยจริงนะครับคำถามสุดท้ายในฐานะที่ท่านเป็นคนพัทลุง ทำไมล่ะครับประชาชนไม่เชื่อจำนวนผู้เสียชีวิตตามที่รัฐบาลบอก160กว่าคนไม่มีใครเชื่อเลยครับท่านมันบอกต้องเกิน200มั่งเกิน300เกิน500พอโจ๊กบอกเกิน 1,000 ไพศาลก็บอกกูเป็นคนสงขลาเกิน 1,000แล้วมันจะทำไมเขาไม่เชื่อรัฐบาลนะครับ
ครับ คือผมคิดว่าดูข้อเท็จจริงจากน้ำท่วมครั้งนี้มันรุนแรงมาก
ครับ
นะครับมันรุนแรงมากแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ไป เป็นประธานเผาศพมางานหนึ่งนะครับผมก็ถามว่าเอ้าคุณไปแจ้งว่าเกิดมีการเสียชีวิตจาก
ครับ
น้ำท่วมไหมก็บอกไม่ได้แจ้งหรอกเพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยเขาฟอกไตนะเขาฟอกไต
ครับ
แล้วเขา ก็ฟอกไตอยู่ที่บ้านก็มีฟอกจากหน้าท้องหรืออะไรนะ
ครับผ่านหน้าทองใช่ครับฟ้องหน้าทองครับ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วไฟดับอ่ะไฟมันดับตั้งหลายวันนะครับ
ชิบหายตายดิครับตาย
เออก็เสียครับก็เสียชีวิตผมไปเผามาเมื่อวานนะผมถามว่าคุณแจ้งไหมอ่ะ
อ๋อ
ก็บอกไม่ได้แจ้งแล้วเพราะว่าแกฟอกไตอยู่เพราะว่าก็นี่แหละมันมาจากเหตุนี้แหละนะครับแล้วเมื่อเช้านะครับคนบ้านผมเนี่ยคนพัทลุงก็แจ้งมาอีกรายหนึ่งว่าเขาก็เสียชีวิตเหมือนกันผมบอกคุณแจ้งไหมอ่ะเขาบอกเขาไม่ได้แจ้งก็ป่วยอยู่แล้วแต่ว่าไฟมันดับอย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับ
นี่สองรายเลยนะครับที่เสียชีวิตเนื่องจากไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ
อืม
ทีนี้ผมก็คิดว่าไอ้คนที่เสียชีวิตอย่างนี้นะครับมันชาวบ้านไม่เข้าใจท่าน
ครับ
ไม่เข้าใจว่าไอ้การเสียชีวิตเหมือนอย่างนี้มันเกิดมาจากเรื่องของอุทกภัยหรือน้ำท่วมหรือเปล่า
อืม
จริงๆผมคิดว่า มันเป็นความเกี่ยวเนื่องกันนะถ้าไฟไม่ดับเขาก็ไม่ตายหรอกครับครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเกี่ยวเนื่องเลยครับเกี่ยวเนื่องเลยครับเพราะว่าไฟดับน้ำเนี่ยอันก่อนเลยไอ้พวกที่ติดเตียงแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ติดเตียงนะครับคือโรคสารพัดโรคก็เลยติดเตียงก็ตายเพราะน้ำท่วมไงครับเพราะว่าลูกหลานหนีไปบนหลังคาหมดแล้วตัวไปไม่ได้น้ำก็เลยท่วมตายก็นี่ก็น้ำท่วมอะครับ
ครับ ใช่
ที่โรงพยาบาลก็นะถือว่าน้ำท่วมอะครับ
ใช่ ใช่ครับอันนี้ผมว่ามีเยอะครับมีเยอะครับท่านและไม่ได้แจ้งนะไม่แจ้งว่าเหตุตายเพราะเรื่องนี้หรือรัฐอาจจะไม่อยากรับแจ้งด้วยเหตุนี้ก็ผมไม่รู้นะอันนี้ครับครับ
ใช่ครับ ครับ ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่เชื่อรัฐว่าตายแค่100
ครับ ใช่
กว่าคน
ครับครับและอีกอย่างหนึ่งท่านนะมี
ขอ ครับ
ผมคิดว่ามีพี่น้องมุสลิมที่เขาเสียชีวิตนะ
ครับ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาไปฝังอะไรเนี่ยใน24ชั่วโมงเนี่ยแล้วไม่ได้แจ้งผมว่าอันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับก็มีจำนวนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่ามุสลิมนี่เขาไม่ได้นะครับ24 ชั่วโมงเลย
ครับครับครับ
คำถามสุดท้ายเลยนะครับ ชาวบ้านก็บอกรัฐบาล และคณะ รัฐมนตรี บริหารน้ำท่วมที่หาดใหญ่ มือไม่ถึงด้อยประสบการณ์ ท่านว่าถูกต้องไหมครับ
ผมว่าจริงนะผมก็แสดงความเห็นเรื่องนี้ไปตามสมควรแล้วนะครับ
ครับ
คือปริมาณหรือมวลน้ำเนี่ยมันเยอะจริงอะครับแต่ว่าการบริหารสถานการณ์นะครับในช่วงที่น้ำท่วมอยู่นะครับหรือหลังน้ำท่วมอันนี้ไม่ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าไม่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับจำนวนน้ำมันมาเนี่ยมันท่วมนี่เอาเถอะนะครับยังไงมันก็ท่วมแหละ
ครับ ครับ ครับ
มวลน้ำมันเยอะแต่ว่าในขณะที่กำลังท่วมอยู่ครับการอพยพคนออกมานะครับการไปดูแลคนที่ติดอยู่เนี่ยอันเนี้ยต่างคนต่างทำนะครับไม่มีประสิทธิภาพแม้กระทั่งว่าประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วก็ตามแต่ว่าท่านเห็นไหมว่า ท่านผบ.สูงสุดซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เราไม่เคยเห็นท่านพูดอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ท่านไม่เคยมีคำสั่งอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้เลยนะและคำสั่งนี้มันจริงๆนะท่านนี่แหละมีอำนาจสูงสุดนะครับพรบฉุกเฉินมีอำนาจสูงสุดแต่เราไม่เห็นว่าท่านไปทำอะไรบ้างนั้นที่หาดใหญ่เนี่ยครับครับ
ครับ ผมขออนุญาตถามท่านหลักกฎหมายนะครับเท่าที่ ลูกศิษย์ผมหลายคนก็อยู่บก.สูงสุดอยู่นะครับผมว่าเป็นอดีตเลขานุการกองบัญชาการสูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อประกาศพรกฉุกเฉินแล้วเนี่ย
ครับ
แน่นอนผู้ที่ ถือประกาศอันนี้มีอำนาจสูงสุดคณะอื่นก็ต้องเป็นอันหมดไปเขาอธิบายผมฟังอย่างนี้นะครับเป็นอันหมดไปแต่ปรากฏว่าคณะนี้ที่ประกาศพรกฉุกเฉินแล้วนายกไปสแตมป์ตราให้อันอื่นไม่ต้องหมดไปไปสแตมป์ของธรรมนัสยังอยู่ไปสแตมป์ของพลาดอนยังอยู่ปริศนานันทกุลยังอยู่ ท่านผบ.สูงสุดลูกน้องท่านกรมพระธรรมนูญคงบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมึงคงไม่ใช่พรกฉุกเฉินแล้วล่ะ
ใช่ ใช่อันนี้หลักกฎหมายจริงๆมันเป็นหลักกฎหมายเบื้องต้นเลยนะครับเพราะว่าไอ้พระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาให้รวบรวมอำนาจและยกเว้นอำนาจตามกฎหมาย
ครับ
บางฉบับได้นะครับแล้วใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินนี่แหละเพราะฉะนั้นคำสั่งเนี่ยมันจะเหนือกว่าคำสั่งทุกคำสั่งมันไม่ใช่
ครับ
มีความหมายว่าคำสั่งสุดท้ายเนี่ยมีความสำคัญที่สุดอย่างที่คุณธรรมนัสพูดนะคุณธรรมนัสแกก็อ้างว่าก็เชื่อคำสั่งสุดท้ายนายก แต่งตั้งเขาเป็นคำสั่งสุดท้ายเพราะฉะนั้นเขาใหญ่กว่าคำสั่งอื่นอันนี้ไม่ใช่เลยครับตามกฎหมายเนี่ยอธิบายอย่างนั้นไม่ได้เลยครับครับ
ครับ ครับ พลกเห็นอย่างนี้เลยครับแล้วก็นายเรืออธิบายผมฟังว่าแล้วยิ่งมีคนไปบอกว่าเฮ้ย ของผมนายกบอกว่าอยู่ต่อนะของผมเนี่ยเป็นส่วนหน้าพอบอกสุดเขาบอกกูก็อยู่บ้านเกาสะดือดีกว่ากูแกว่งเท้าหาเสี้ยนใช่ไหมครับ ให้เด็กมันถอนงอกเลยครับ
อันนี้จริงอ่ะจริง
แล้วจะไปมันก็เละเทะไปหมดเลยครับ
ครับ
มันก็ถามอยู่ว่าก็บ้านพลาดอนน้ำท่วมมา4 เดือนแล้วอ่างทองแล้วเอามาช่วยที่หาดใหญ่หาดใหญ่บอกกูก็ตายแล้วบ้านมึงยังท่วมอยู่เลยมึงเสือกจะมาช่วยกู
ครับ
โอ้ยเละเลยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับท่านนิพิฏฐ์ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ยินดีครับท่านครับยินดีครับท่านครับสวัสดีครับ
นั่นอดีตสส นิพิฏฐ์นะครับพรรคประชาธิปัตย์ท่านรอบรู้ท่านเป็นนักกฎหมายด้วยมันเลยมั่วซั่วไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับพักสักครู่ครับ